เอาละครับถึงหัวหินแล้วผ่านเมื่อกี้เจ๊โทรมาบอกเป็นไงบ้างขับรถ เขาบอกเบาๆนะแก ผมบอกว่า มันนุ่มดีนะมันนิ่มดีนะ ชอบตรงแอปพลิเคชันตัวสั่งงานด้วยเสียงเทคโนโลยีตัวเนี้ย มันก็ง่ายสบายเรื่องผมก่อนไตรหับช็อปไตรหับเกี่ยวกับวิ่ง trail จักรยานเอ่ยมีว่ายน้ำเอ่ยอยากรู้เพราะเขาไปทำธุรกิจที่หัวหินด้วยแล้วเดี๋ยวผมดูแลเย็นแล้วผมน่าจะไม่มีที่พักกางเต็นท์แล้วถามเพื่อนแล้วก็น่าจะหาโรงแรมที่พัก นิดนึงเนี้ย ไปเจอกลุ่มเพื่อนผมสาวๆ ทานฟรีแล้วค่อยกลับกรุงเทพกัน กับ DFSK รุ่น GLORY i-AUTO
เอาแล้วครับมาถึงแล้วครับไตรหับครับเป็นช็อปที่เป็นเรื่องของกิจกรรมไตรกีฬาครับของเพื่อนหนุ่มเอง
วิ่งที่เรา นำมาขายเนี่ยจะมีอยู่ 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกมันจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า super shoe หรือรองเท้าที่แบบทำความเร็วสูงกับอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นวิ่งแล้วธรรมชาติป้องกันอาการการบาดเจ็บ
Super shoe ครับ ครับ
ออกกำลังกายได้นานเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นรองเท้าคู่ที่
อืม
2 ที่คนก็มาหากัน
อ่าฮะ
ปกติคนแรกคนเริ่มต้นวิ่งเนี่ยก็จะไปเริ่มหารองเท้าในห้างในร้านอะไรก็ตาม
ครับครับครับ
เจอมาเริ่มรักการวิ่งเริ่มอยากจะพัฒนาประสิทธิภาพ
อ่าเริ่มศึกษาอืมอืม
หรือว่ามีอาการบาดเจ็บต้องการการแก้ไขเนี่ยร้านเราจะเป็นร้านที่ตอบโจทย์ตรงนั้น
ครับ ครับ อืม
นะครับหรือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่แบบเหมาะกับไตรกีฬาเลยก็มี
อ่าอ่าเลือกให้ผม
อย่างเช่นคู่นี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เขาทำกับไตรกีฬาเลยเป็นแบรนด์ซูทซึ่งจริงๆ
อืม
ทางร้านเป็นตัวแทนนำเข้าเป็น distributor เองด้วย
distributor โอเค
คืออันเนี้ยคือหลักๆก็คือมันจะเบาเร็วใส่แบบไม่ต้องผูกเชือก
ครับ แล้วฮะ
เพื่อประหยัดเวลาใน transition
แล้วพื้นรองเท้ามัน safe ไหมครับ
พื้นรองเท้านี่ สังเกตนะฮะมันจะมีรู
อืมอ๋อเออใช่มีรูจริง
อะไร เพราะว่านักไตรกีฬาเนี่ยเวลาโหกว่าจะแข่งกว่าจะได้วิ่งเนี่ยเกือบเที่ยงแล้วหรือบางทีเที่ยงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะเอาน้ำลดตัวเพื่อลดความร้อนกันตลอดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรูช่วยระบายน้ำให้เพราะถ้าใส่ไปแล้วรองเท้ามันก็น้ำจะไม่ขังอยู่ข้างในแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไปเรื่อย <laughs> อะไรประมาณนี้
ครับ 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 อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเคลียร์เคลียร์
ก็เป็นคู่หนึ่งที่แบบสำหรับไตรกีฬาโดยเฉพาะครับ
ครับผม
อย่างเช่น ultra หรือ topo เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มธรรมชาติ
อืม วิ่ง
หน้าเท้ากว้าง ความเป็นธรรมชาติ
ลำธารโขดหิน
ได้ครับ ก็จะวิ่ง
อืม
trail วิ่ง road ก็ได้ แต่ในส่วนพวก Hoka Saucony ก็หรือ ASICS ก็จะเป็นรองเท้ากลุ่มที่เป็น High Performance และ
อ่า
ทำความเร็วนะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเดินต่อไปข้างหลังครับเราจะถือว่าเราเดินทั่วร้านไตรหับของพี่โบ๊ทเลย
อะไรประมาณนี้ ครับผม
มาเจอถุงเท้าถุงเท้าต้องจำเป็นด้วยเหรอพี่ผมใส่ถุงเท้านักเรียนได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ถุงเท้าจริงๆเอาผมแนะนำประมาณนี้ว่าคือถุงเท้าเนี่ยรองเท้าถุงเท้าอะไรก็ได้ ถ้าใส่แล้วไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคอ่ะเคลียร์
<laughs> ถ้าใส่แล้วไม่กัดไม่บาดอะไรเงี้ยนั่นก็ใช้ไปแต่ว่าเท้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมีความต้องการไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่บางทีคนเขาไปวิ่ง21โล ไปวิ่งมาราธอนไปวิ่ง ultra วิ่ง
อ้าว ครับครับ
trail วิ่งเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่กับรองเท้านานโอกาสการเสียดสีมันก็สูงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ถุงเท้าที่มีประสิทธิภาพเยอะขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับ ก็แสดงว่าถุงเท้ามีความจำเป็นต่อการวิ่งที่มีระยะไกล
ใช่ฮะโดยเฉพาะเวลาที่เท้าเปียก
อืม ครับ
อะไรชื้นพวกนี้เนาะ
อ๋อ
พวกนี้มันจะมี compression ช่วยบีบรัดกล้ามเนื้อให้มันกระชับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่บาด
คราวนี้มาเรื่องของกีฬาทางน้ำที่ว่าไตรกีฬาที่เกี่ยวกับว่ายน้ำ ที่เมื่อกี้คุยกับวิว่ายที5 โล10 โล แล้วเขาไปอยู่กันยังไงครับแล้วเขาว่ายแล้ว
ใช่ครับ
safety กันยังไง
อ๋อโอเคก็หลักๆเลยคือนี้ครับพี่หนุ่มคือว่ายน้ำเนี่ย
ครับ
safety buoy แบบนี้เนี่ยคือถือว่าเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เขาจะผูกเอวไว้
อืม
นะฮะแล้วก็เพื่ออะไรครับหนึ่งคือสีสันมันต้องสดใสเนาะเราเป็นอะไรไป
อืม
rescue หรือคนมาช่วยเหลือก็มองหาได้ง่าย
อ๋อ
ข้อที่สองคือว่าเฮ้ยเวลาเราเหนื่อย
ครับ
เวลาเราเหนื่อยเราก็สาว
ครับ
buoy เข้ามากอด
อืมอ๋อ
พักไป พักเสร็จกินน้องกินน้ำเสร็จเวลาแข่งยาวๆเขาจะมี station เดี๋ยวว่าปกติ
ครับ
station ในทะเลไม่ใช่โต๊ะมันจะเป็นเรือ
อ่าฮะ
<laughs> เรือประมงครับเราก็จะว่ายเกาะเกาะเขาก็จะโยนน้ำให้โยนกล้วยโยนอะไรให้เรากินโยนเสร็จเราก็โยนขึ้นกลับไปบนเรือแล้วเราก็ออกว่ายต่อ
อ่า โยนน้ำ อ๋อ แสดงว่าอุ ปกรณ์ที่เป็นว่ายน้ำไตรกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นแบบนี้เลย
ว่าย Open Water
มันมีอะไรเพราะผม
หรือการแข่ง Open Water นี่เราจะว่ายในทะเลเปิด
ครับ
ในสถานที่เปิดเป็นหลักก็เลยจะต้องมีอุปกรณ์ทางด้านความปลอดภัยมาก็อาจจะต้อง trade off เวลา
อืม
บางส่วนไปเนาะเพราะมันไม่ได้วิ่งไม่ได้ว่ายในลู่
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
ว่ายน้ำแล้วมีอะไรครับว่ายน้ำมีอะไรอยากจะนำเสนอไหมพี่เพราะเดี๋ยวจะข้ามไปจักรยานเลย
ครับ ก็ ว่าย ว่ายน้ำส่วนใหญ่ก็จริงๆมันเป็นกีฬาที่อาจจะดูยากเนาะมันต้องใช้อุปกรณ์เยอะเพื่อสร้างความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น training equipment มันเป็น
อืม
safety snorkel อะไร
อ๋ออ่าอ่าฮะอ่า
เป็น focus snorkel เป็น paddle เป็น pull buoy
เอาผมบอกเลยว่าศัพท์อันนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดใครศึกษาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมมีขึ้นเรื่องเพจเรื่องการติดต่อให้เผื่อใครศึกษาต่อนะครับพี่
ประมาณนี้ ครับ ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้คุยกับพี่โบ๊ทเรื่องของไตรหับ เรื่องของไตรกีฬาเรื่องของเกี่ยวกับแอคจริงๆ แล้วที่บอกว่าถ้ามากันเป็นครอบครัวนะจะดีมากครับ มาได้ครบนะค่อยเข้ามาลาเกสที่พักของเราครับ เราจะไม่รีวิวมาลาเกสมากครับ เพราะเราเสียตังค่าเปิดห้องเฮ้ ยามเช้าครับบรรยากาศมาร์เก็ต เขาเรียกมาร์เก็ตรีสอร์ทอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากรีวิวเยอะเสียตังค์เต็ม เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยก็รีบออกครับเพราะว่าที่บ้าน ทวงรถแล้ว เดี๋ยวก่อนกลับจะไปกินหาซีฟู้ดครับแวะ ร้านดังในย่านหัวหินแล้วก็บึ่งกลับเลยแล้วเดี๋ยวจะไปสรุป จะไปพบกับเพื่อนสาวครับ เขาเรียกเที่ยวจังอิ่มจังตังอยู่ครบกับหนุ่มอยู่แล้วครับจะพาให้เขาพาหนุ่มไปเลี้ยงอาหารก่อนที่จะกลับกรุงเทพครับกับร้านดังๆในหัวหินไม่รู้เขาจะพาไปร้านไหนแต่หนุ่มจะกินฟรี อีกแล้ว
ไม่มี ใช้มือมาใหม่ ฝึกตักกันสิ เฮ้ย ยุ้ยมันเด็ดมันผิดที่ถ้วย คนอื่นบอกตักเอง
อยู่เหลือเกิน Hi กอลิ
Hello.
Open Sunroof
Okay, opening sunroof.
ไฮโซสุดๆ Hi กอลิ
Hello.
Close Sunroof
Okay, closing sunroof.
ฝนมันจะตก
เอาละครับ ก่อนที่กลับกรุงเทพครับ มุดอุโมงค์มาก็เจอ F&N Outlet ครับ เต้ทีเฮาเลยแวะกันมาก็บอกว่า ต้องมาสักครั้งหนึ่งก็เลยเข้ามาก็สวยครับการตกแต่งของที่ร้านก็จะเป็นเหมือน ผมไม่รู้นะเจ้าของเป็นใคร แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของเก่าที่เขาสะสม เพราะว่าดูแล้วสิไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรืออุปกรณ์ต่างๆเรียกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็น pattern ที่ เหมือนเป็นเซตแต่เหมือนกับว่าเก็บมาทีก็เป็นของเก่าเป็นของที่แบบแนวโรมัน แล้วก็มาเอามาเหมือนเป็นจิ๊กซอว์เอามาปะติดปะต่อให้เป็นบรรยากาศภายในร้านนี้ แต่มันลงตัว ผมว่ามันจะเป็นวินเทจ จะเป็นคลาสสิก หรือจะเป็นโรมัน มีงานไม้คล้ายๆไทย ก็ถือว่าโอเคครับ มานั่งชิม อาหารก็เป็นเรื่อง coffee ชาอะไรต่างๆ ก็เป็นปกติแต่ว่าเรื่องของบรรยากาศมากกว่า ก็ถือว่า work โอเคครับ ผ่าน
Hi Glory Open window. Thank you. Hi Glory. Close window. โอ้ จบหนึ่งคลิปครับกล้องเดียวเที่ยวได้ กับ SUV ค่าย DFSK Glory i Auto แต่ต้องบอกก่อนนะจ๊ะนะครับหนุ่มไม่ใช่นัก test นักรีวิวนะครับต้องบอกว่านี้รถที่บ้านรถเจ๊ครับเดี๋ยวนัก test นะครับอันนี้รถที่บ้านเจ๊ซื้อมาตอนนี้ ปลดล็อกเลยเอามาขับลองเพราะไม่เคยขับรถ SUV 7 ที่นั่งแต่ถือว่าชอบ 1 นุ่มนวลช่วงล่างถือว่าเซ็ตมาดีในส่วนของ option ครับสั่งงานด้วยเสียงที่เล่นไปถือว่าผ่านถือว่าสะดวกสบาย ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังผมก็ถือว่า คนที่เป็นผู้หญิงอ่ะถือว่าชอบในส่วนของคำว่า Family กับรถคันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์ครับเพราะว่าบ้านผมก็คนเยอะแล้วก็ขับมาแล้วก็ ถ้าคิดดูว่าถ้าเกิดเรามากับที่บ้านก็น่าจะ happy ดีในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมว่าถือว่าปกติในส่วนเป็นเรื่องปกติอาจจะมีกินน้ำมันเชื้อเพลิงได้นิดหน่อยเป็นเขาเรียกเป็นกระสายไม่แปลกกับรถประเภทอย่างนี้ซึ่งโครงสร้างใหญ่ ยังไงก็ฝากติดตามครับใครที่ชอบก็ลองเข้าไปดู DFSK รุ่น Glory i Auto ครับตอนนี้เจ๊ทวงรถแล้วผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ากล้องเดียวเที่ยวได้จะไปไหนขี่มอไซค์เหมือนเดิมหรือจะได้เอารถคันนี้ไปขึ้นแคมป์กลางเต็นท์ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย